สวัสดีครับ ชื่อกุเทวฤทธิ์วงหารนะครับ ก็ วันนี้ก็สรรเสริญพระเจ้าเนาะที่ มีตั้งแต่รับเชื่อมาครับ มี พระพรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาแบ่งปันวันนี้ก็คือในเรื่องของพระพรการเปลี่ยนแปลงชีวิตในเรื่องของ การติดการพนันนะครับ ก็คือ ผมครับตั้งแต่ก่อนรับเชื่อเนาะ ตั้งแต่เล็กจนโตครับ ติดการพนันตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่เล็กจนมาถึงตอนนี้ก่อนรับเชื่อเนี่ยครับ เชื่อไหมครับ สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนยากที่สุดในตัวผมก็คือการพนันนี่แหละครับ ทุกครั้งนะครับจะมีแบบต้องมีเล่นแบบไปเล่น ทุกการพนันที่ผมผ่านมาคือทุกอย่างอะครับ บอลเอยบอลออนไลน์ไพ่ไฮโลอะไรทุกอย่างอะครับที่มันเป็นสิ่งอบายมุขที่เป็นเรื่องของการพนัน คือ เราไม่คิดว่าเราจะเลิกได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับรับเชื่อกับพระเจ้ามานะครับ ได้5 เดือนนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ผมก็ว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนผมยังไงนะครับ จะเปลี่ยนได้จริงเหรอนะครับ ผมก็เข้าตามกลุ่มแคร์นะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็ได้ฟังอาจารย์คมเอกพูดในเรื่องของ การที่เราจะเดินติดตามกับพระเจ้าเนี่ยเราต้องแบบจริงจังเหมือนเราเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยเราต้องแบบจริงจังกับให้แบบให้มากๆให้ลึกซึ้งให้มากขึ้นนะครับเราจะไม่แบบ มาแค่แบบผิวเผินหรือว่ามาแค่แบบ ดูผ่านๆซึ่งในช่วงแรกผมอ่ะเป็นคนอย่างนั้น อาจจะฟังพระวจนะ ฟังคลิปอาจารย์หมออย่างเงี้ยแต่ผมฟังแค่แบบคือไม่ตั้งใจฟังอะครับทุกคน วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันว่า พอผมเริ่มตั้งใจจริงๆอะครับ ช่วงแรกๆผมยังมีแบบมีเล่นอยู่นะครับมีแบบแอบเล่นอย่างเงี้ยเสียการเสียงานดึกๆดื่นๆก็ไปอดหลับอดนอนอย่างเงี้ยครับ แต่พอ พระเจ้าได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิตผมเนี่ย เหมือนที่พระเจ้าแบบไฟของพระองค์อะลงมาเผาแกลบอะครับ จะค่อยๆเผาใช่ไหมทุกคนมันจะค่อยๆไหม้นะครับแล้วก็ค่อยๆออกไปนะครับ มันจะไม่ไหม้ไปในทันทีนะครับก็ เหมือนพระองค์อะเตรียมมาชำระล้างลานข้าวของพระองค์ครับที่ให้บริสุทธิ์เนาะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้หลังผมรับเชื่อมาได้5 เดือนนะครับ ผีพนันที่มันติดมาผมตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยครับคือตอนนี้ได้ออกไปแล้ว ก็อยาก จะสรรเสริญพระเจ้าเนาะอยากขอบคุณพระเจ้าที่แบบเปลี่ยนคนบาปคนหนึ่งนะครับเปลี่ยนคนบาปคนหนึ่งที่แบบ ทุกผีที่เคยมีมาไม่คิดว่าจะออกได้นะครับผี การพนันทุกอย่างหวย ลอตเตอรี่อะไรทุกอย่างคือตอนนี้แบบ เหมือนพระเจ้าอ่ะได้ยกออกไปจากตัวผมแล้วนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็สุดท้ายก็อยากจะ หนุนใจนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะที่ เชื่อใหม่หรือกำลังจะเดินติดตามในทางของพระเจ้าเนี่ยอยากจะบอกว่า ขนาดผมนะครับที่เป็นคนบาปที่แบบตั้งแต่เล็กจนโตที่แบบ เป็นผีการพนันน่ะพระเจ้ายังเปลี่ยนได้นะครับ เชื่อว่านะครับทุกคนที่เดินติดตามกับพระเจ้าเนี่ยให้เดินติดตามแบบจริงจัง 100% เพราะผมเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่นะครับพระเจ้ายิ่งใหญ่สามารถ เปลี่ยนคนบาปทุกคนให้เป็นลูกของพระเจ้าได้ครับขอบคุณครับผม